มีอาหารสำเร็จบาดนี่ น่าสนใจเลยบาดนี่
เอาอะไรดีคะ
อาหารสำเร็จ ขายทุกวันบ่แม่บ่ ตลาดห้วยผึ้งตอนเย็นทุกวันเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
มีทุกวันเป็นอาหารแบบพื้นบ้านเราเนาะ
ค่ะ
อะไรบ้างแม่ซุปบะหมี่บ่แกงขี้เหล็ก
ซุปบะหมี่ซุปหน่อไม้ป่นปลาแกง้หวายออมหวายออมขี้เหล็ก
ซุปโอ เป็นอาหารบ้านเฮาตัวนี้เป็นตาแซ่บพื้นบ้าน
จ้า
อันนี้ซุปหน่อไม้บ่แม่นี่บ่
อันนี้ซุปหน่อไม้ค่ะอันนี้แกงอ่อม้ขี้เหล็กอันนี้
โอ ซุปหน่อไม้ใส่บักง่า
ลาบหมูอันนี้น้ำพริกกะปิอันนี้น้ำพริกอ่องอันนี้แกงหวายใส่ยอดมะพร้าวอ่อนแล้วก็
เป็นตาแซ่บ มีทุกแนวเลย
ค่ะ
พี่น้องไม่ต้องไปเฮ็ดยากเด้อ
อร่อยค่ะอร่อยอร่อย
ครับ แม่ออกได้เนาะนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่แม่ไหมออกได้เนาะ
อะไรคะ
ออกได้เนาะ
ไม่ได้ค่ะ
โอ้เอาแต่ตัวนี้เนาะ
อะไรนะ
นี่ออกได้ไหม
แม่ค้าเหรอ
<laughs> เอ
แม่ค้าขี้เหร่ไม่เอา
อไม่ได้ผมเอาแต่ตัวนี้แหละ
จะ
เนี่ยเด้ออยากกินเด้อตลาดห้วยผึ้งเด้อ มีหมดล่ะเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับเด้อซุปหน่อไม้ ลาบหมูเนื้อมะเขือแกงผักขี้เหล็กป่นปลาเด้อ เอาบ่ต้องไปเฮ็ดยากครับ <laughs> มาเข้าตลาดเอาเมื่อใส่ถ้วยกินเลยแม่เนาะ มีทุกอย่างเลยเนาะโอ้เยอะแยะเลยขอบคุณหลายแม่เด้อ ขอบคุณหลายครับโอ้นี่ครับอันนี้ปลาลาดพริกเด้อ โอ้มีทุกแนวเด้อครับเด้อนี่ นี่ปรุงใหม่ๆเลยครับนี่เด้ออาหารสำเร็จ เป็นอาหารพื้นบ้านอีสานเฮาครับ อาหารข้าวเจ้าก็มีตัวอาหารไทยก็มีบ่ครับบ่ อาหารไทยก็มีนะครับเด้อ เอามุมส่วนนี้ที่เป็นอาหารไทยนะครับเนาะอันนั้นเป็นอาหารพื้นบ้านเนาะ อันนี้เป็นอาหารไทยเลยครับมีทุกแนวเลยนี่ครับ อันนี้ซื้อหยังแม่นี่ซื้อหยังครับนี่
อันนั้นไข่พะโล้ค่ะ
ไข่พะโล้เป็นอาหารไทยนะครับแกงจืดเนาะ เอาพี่น้องอยากกินเนื้อมานี่เด้ออาหารไทย ขายแพงว่าแม่ถุงเท่าไหร่ครับ
30ค่ะ
30ขึ้นไปเนาะ
จ้า
อันนี้แม่ออกได้ปะ
ฮะ
ออกได้ไหม
อ๋อได้ได้
โอ้นี่ครับเด้อ นี่ครับร้านเป็น เอารับจัดโต๊ะจีนพ่อแม่บ่
ค่ะ
โอ้รับจัดโต๊ะจีนนำด้วยนะครับเด้อนี่เด้อ
อ่า
เอาเบอร์โทรแม่คือบ่เห็น
อ๋อ ไม่ได้ติดเบอร์โทรค่ะ
ฮะ
ไม่ได้ติดเบอร์โทร
แม่อยากโฆษณาไหมผมโฆษณาให้เบอร์โทร รับจัด
084
084
0303
0303
ค่ะ197
197
ค่ะ
เอาพี่น้อยอยากได้ จัดโต๊ะจีนเด้อเฮ็ดโต๊ะจีนได้โทรมาเบอร์นี้เด้อ คุณแม่นกเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นอาหารไทยนะครับทั้งหมดเลยเด้อพี่น้อยอยากกินตลาดแรง อำเภอห้วยผึ้งนะครับมีเข่าน้ำเด้อเข่าแล้วก็อาหารไทยทั้งหมด พี่น้องเขาตลาดว่าต้องเฮ็ดนั่งยากครับมานี่เลยได้ไปนี่ ไปก็ใส่ถ้วยกิน แล้วก็สบาย
คุ้มกับในยุคของแพง
ไม่ต้องไปยุ่งยากในการนะแม่ทำให้แล้วเด้อเป็นอร่อยเด้อนี่เด้อเอาอาหารไทยเด้อ
ค่ะ
ตั้งคุณเป็นอาหาร อีสานครับอันนี้เป็นอาหารไทยน้ำกันเด้อเอาขายดีขายดีแม่เด้อ
ขอบคุณค่ะ
เอาเนี่ยเอานี่นะครับเด้อพี่น้องอยากสนใจเด้อ ที่จัดงานอย่างใดตัวกินก็โทรมาเบอร์นี้อยู่ใต้คลิปนี่แหละครับเด้อ เอาโทรมาอาหารไทยอร่อยอร่อยขอบคุณหลายครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับครับ ด้านนี้เป็นอาหารปิ้งบ่ของเฮาเป็นอาหาร อีสานบ่ครับเนี่ย
แม่อาหารอีสาน
ลาบป่น
ลาบคนลาบเป็ดลาบไก่ลาบหมู
ลาบ ลาบป่นลาบเป็ดลาบไก่ลาบหมู
ทอดปลาซิวทอดจ้า
อาหารอีสานอยู่มีแหละอยู่มุมนี่แหละ
จ้า
ปิ้งย่างมีหมดนะแม่เนาะ
จ้า
ผู้กินบ่ครับผม เอาอันนี้ผู้ซื้อหรือผู้ขายนี่
อันนี้ผู้ซื้อค่ะ
เอาผู้ซื้อบ่ใช่ผู้ขายครับ
จ้าผู้ขาย
โอ้ยผมนึกว่าเป็นผู้ขายเลยนี่
ผู้ซื้อค่ะ
โอ้ผู้มาซื้อ
ขายแล้วขายแล้วลงมาซื้อ
โอ้ขายแล้วลงมาซื้อ
จ้า
พูนห่านเพิ่นขายเบิดแล้ว
โอ้ขายหมดแล้ว ที่กลับบ้านก็เลยมาเอาเนื้อกินไปกินโอ้นี่ครับเด้อ
จ้า จ้า
โอ้นี่ได้แม่ได้หยังแน่มื้อนี้
จ้า อันลูกสิตำบักหุ่งได้ทอดปลาซิวกากหมูค่ะ
ว้ายมีแต่แนวแซ่บๆด้วยซั่น
จ้า
โอ
อันนี้ของพ่อบ้านแต่ของกินบ่ได้ดอกเบาหวาน
้มันแนวแซ่บๆ โอ้
จ้า
<laughs> บ่ครับ <laughs> อันนี้ยาวนี่แม่นหมดเลยบ่ครับบ่
แม่นครับ
ขายผู้เดียวบ่ครับยาวๆนี่
ครับขายผู้เดียวครับ
โอ้ยพ่อนี่ถือว่า ชำนาญในอาหารอีสานนะครับเนาะ
ครับ
ตำบักหุ่งพร้อมบ่ครับนี่
ครับ
โอ้สุดแนวข้าวเหนียวก็มี
ข้าวเหนียวก็มี
ส้มตำรสเด็ด ที่ตลาดแรกคือหมูพ่อบ่
มีทุกวันตลาดบัดมือครับ
โอ้ตลาดมืดมือนี่เนาะ
บัดมือบัดคืน
มีทุกมือเด้อ มีทุกวันมีทุกวันโอ้ลาบหมูมีหมดเด้ออาหารอีสานเด้อนี่เด้อ
ครับครับ
เอาพุ่นละยาวเลยเด้อพี่น้องอยากกินเด้อ ยาวเลยครับนี่ นึ่งปลาก็มีบัดเด้อมีหมด50 บาทเนาะ เอาถือว่าบ่อื่นได้กินแล้วครับเด้อลาบเป็ด ลาบหมู ลาบไก่ ลาบปลาก็มีเนาะถุงเท่าไหร่พ่อ
30 บาทครับ
30 บาทเท่านั้น ลาบปลาในลาบปลาดุกบ่ครับบ่ หรือสูแนวปลา นี่เด้อนี่คุณพ่อเพิ่นเด้อนี่เอานี่เจ้าของร้านแหละครับเด้อ
ครับ
พี่น้องอยากกินเนี่ยมาเลย พ่ออยากฝากเบอร์บ่ หาโทรมาสั่ง <laughs>
อยู่ไสล่ะครับ
บ่หรือ ยังใช้โทรศัพท์แบบกดอยู่บ่
ครับครับ
<laughs>
ใส่บ่เป็นดอกรุ่น
โอ้ ยังใช้แบบกดอยู่เนาะ
สมัยใหม่ ครับ
รูดบ่เป็นเนาะ
รูดบ่เป็นครับ
<laughs> เอาครับบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องอยากกินมาโลดตลาดแลงโอ้มืดมือมืดมือ
ครับครับบัดมือ
ตลาดมืดมืออยู่ดิล่ะ
บัดมือครับ
อาหารอีสานเด้อ อาหารอีสานมีฮอดปั้นข้าวจี้บ่นี่ มีหมดนี่เอา อันนี้คุณพ่อผู้เดียวได้นี่เฮ็ดผู้เดียวได้นี่ถือว่าโอ้สุดยอดสุดยอด อาหารอีสานอาหารอีสาน ปูทา ปูทาหรือปลาทู เข่งเท่าไหร่ครับปลาทู
25 บาทจ้า
แน่ถูกๆเลย25 บาทเด้อปลาทูตู้แช่นี่มันหยังแม่พวกไก่บ่
จ้าพวกไก่พวกหมู
ไก่หมูบ่ ลูกชิ้น โอ้มีหมดนี่โอ้นี่ป้าเกื้อไก่สดเนาะ ปีกทรง เอาตลาดห้วยผึ้งหมดมือบ่แม่อยู่นี่
จ้าเบิดมือ
หมดมืออยากได้มาป้าเกื้อไก่สดนี่เนาะ
จ้า
ป้าเกื้อไก่สดแม่บ่มีเบอร์ติดไว้บ่
นี่อยู่ค่ะอยู่ข้างหลังเลยค่ะ
โอ้เบอร์ใดแม่
084 262 866
084262
จ้า 866
084 084262 4ตัวสุดท้ายเป็นหยังแม่
4 ตัวสุด8664
8664กันอยากได้ไก่สดลูกชิ้น โทรมาสืบถามเบิ่งได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เอาตลาดห้วยผึ้งเด้อปลาทูเข่งนี้5 บาทถูกเลย ป้าเกื้อไก่สด <laughs> เอาโทรมาถามเบิ่งเด้อพี่น้องได้หยัง นี่มีหมดอยู่แนว โอ้มีหลายตู้จนบ่น้อยตู้จนเนาะ ตู้แช่ลูกชิ้นนะครับทางนี้โอ้หลายหลายหลาย ของป้าเกื้อนี่มีหมดทุกแนวคือกันเนาะ ป้าเกื้อ ป้าเกื้อป้าเกื้อ โอ้แม่นหยังเนาะของเฮานี่ครับ
เป็นไฟจ้ะ
เป็นไฟ
เป็นไฟกับไก่ป๊อกจ้าไก่ป๊อกเขย่า
ผมเนี่ยผู้เฒ่านี่บ่รู้จักปานใด <laughs> เด็กน้อยเฟรนช์ฟราย
เล็กหน่อยนะรู้จัก
เฟรนช์ฟรายกับมันทอดนี่ดีเลยเนาะ
จ้ามันฝรั่ง
มันทอดยาวๆนี่นี่แหละแต่ว่าเพิ่นเอิ้นว่าเฟรนช์ฟรายเนาะ
แม่น
<laughs> ขายอันเท่าไหร่ครับนี่20 บาท
เจ้าเลย20 บาทจ้า
โอ้ยถูกขายดีเด้อ ส่วนมากจะเป็นวัยรุ่นเนาะ
จ้า เด็กหน่อยวัยรุ่น
<laughs> โอ้เด็กน้อยวัยรุ่นผู้เฒ่านี่ก็กินได้คือกันอยู่เนาะ
จ้ากับผู้เฒ่า ผู้เฒ่าก็กิน
<laughs>
เรามาซื้อประจำเด้มีอยู่อันสอง
โอ้บอกครับตัวนี้เด้อ
สองผู้เฒ่าจ้า
นี่แม่เพิ่นบอกคลิปเด้อเอาเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟราย หวดก็มีเนาะ
หวดของอันปาร์ตี้แล้วค้าขายจ้ะ
โอ้ของปกติของโพโลเนาะของแม่มีแต่เฟรนช์ฟรายนี่เนาะ
จ้า
เฟรนช์ฟรายกับมันทอดที่ธรรมดาเนี่ย <laughs> ขอบคุณหลายครับ <laughs> เอ้ย โอ้แผงลูกชิ้น ลูกชิ้นนี่ครับ ของปลาเกลืออยู่บ่
จ้า
อ๋อลูกชิ้นของปลาเกลือคือกันบ่
จ้า
เอาจากถังมาหนึ่งขายเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
โอ้เสียบไม่เท่าไหร่ล่ะครับ
5 บาท 10 บาทค่ะ
5 บาท 10 บาทมีหลายขนาดเลย
จ้า
อยากกินหยังมีเนื้อปลา มีมัด
เนื้อปลาเนื้อวัว
ฮอทดอกโอ้ยนี่เด้อ
ไก่
มัดมือบ่แม่หรือแต่แรงมัดมือบ่ โอ้ตลาดเหมือนวันนะครับเด้อของปลาเกลือเด้อมีมัดครับนี่นะลูกชิ้นปิ้งก็มีเด้อ มาเลยมาเลย นี่คือด้านหน้าตลาดเด้อครับทางนี้มีแต่รถจอดเอเล่อยู่ทางพี่ละ นี่ หอมขนาด
ข้าวจีข้าวจี
โอ้ยข้าวจี่โบราณ
ครับ
ข้าวจี่โบราณเนี่ยยาวๆนี่เนาะเห็นแต่เฮ็ดเป็นกลมๆเนาะ
ครับโบราณ ครับอันนั้นเขา
โอ้แต่ว่าพ่อเฮ็ดแบบโบราณแบบยาวๆเนาะ
อันนั้นนะ ครับโบราณนะครับแบบยาว
จี่แบบโบราณเลย
จีแบบโบราณมีแต่เกลือกับไข่
มีแต่เกลือกับไข่
ชูรสรสดีไม่มี
บ่ได้ใส่หยังเลย
บ่ได้ใส่หยังไม่
เกลือกับไข่
เกลือกับไข่ตี
ปอด อ้อยซ้อย
ครับผม
แล้วก็ไฟธรรมชาติ
ไผ่ธรรมชาติ
หอม
ใช้ไม้ไผ่ก็ไม้ไผ่ธรรมชาตินี่แหละ
ก้าน ไม่ด้าม
ไม้ไผ่ครับ
เขาเอิ้นอีหยังก็ไม่เสียปั้นข้าวจี่
ไม้ไผ่ ไม่เสียบปั้นข้าวจีก็ใส่ไม้ไผ่บ้านเฮานี่ละไม้ไผ่เนี่ย
พอออกได้อยู่เนาะออกได้บ่
ครับ
นี่ครับปั้นข้าวจี่เด้อนี่
<laughs>
ข้าวจี่โบราณ10 บาท10 บาท ไม่ละ10 บาทข้าวจี่โบราณ นี่ข้าวจี่โบราณตลาดห้วยผึ้งเด้อครับมืดมื้อหรือตลาดแลงครับ
อยากเที่ยงไปหาทุ่มหนึ่งครับ
เที่ยงหาทุ่มหนึ่ง
ครับ
จีแต่เที่ยงหาทุ่มหนึ่ง
ครับประมาณนี้แหละ
ข้าวจี่โบราณเด้อ
ครับผม
หากินยากเลยครับผมไปสายที่เห็นแต่แบบกลมๆ
<laughs> ครับนี่แต่แบบกลมอันนั้นมันเป็นข้าวมูลเขาอะนะ
ใส่กลมๆแล้วสิใส่ชูรสใส่หยังล่ะใส
ใส่ชูรสใส่กะทิใส่อะไร
่ กะทิใส่หยัง
ครับอันนี้ไม่มี
แต่ว่าตัวนี้เป็นโบราณ
ครับมีแต่เกลือกับไข่
ไข่กับเกลือ
ครับ
ออกเข้มๆ
ครับออกเค็มครับ
หอมๆไข่ แซ่บเนาะพ่อเนาะ10 บาทเท่านั้นเนาะพ่อเนาะ
ครับ10 บาทเท่านั้น
จากเที่ยงถึง1 ทุ่ม
ครับจาก
มาเลยเด้อ นี่พ่อกำลังจีเด้อ
ครับกำลังจี
นี่อันสุกแล้วครับนี่เด้อ ข้าวจี่นะครับไม่ใช่ปิ้งหมูนะครับนี่ข้าวจี่ <laughs> ข้าวจี่โบราณนี่ป้ายแล้วนี่ป้ายข้าวจี่โบราณนี่ ตลาดห้วยผึ้งนะครับไม่ละ10 บาท พี่น้อยอย่างได้มาเลย ถ้าไข่เป็ดบอกคุณพ่อหรือไข่ไก่
ไข่เป็ดครับ
โอ้ถ้าไข่เป็ดเนาะ
ไข่เป็ดไข่ไก่มันไม่ติดครับ
นี่เด้อไข่เป็ด ไข่ไก่มันไม่ติด
ติดมันติดน้อยติดบาง
แต่ไข่เป็ดมัน
มันไม่อร่อย
สิย่อยลงหมด โอ้แต่ไข่เป็ดนี่บ่ย่อย นี่ เวลาปรุงแล้วนี่มีแต่เกลือกับไข่เท่านั้น โบราณ แม่ผมกำลังเฮ็ดเด้อน่ะเด้อ คุณแม่คุณยายผมกำลังเสียบปันเมื่อกี้ครับ ไม้ไผ่กับไม้ไผ่โบราณธรรมดานี่เนาะ
ไข่บ้านเท่านี้ละ
ไม้ไผ่บ้านนี่ละโอ้ยไข่ถุงจะได้พ่อนี่50 บาทครับ อยากได้ไข่50 บาทเด้อ ไข่ทางคุณของพ่อบ่พุ่นเนาะ
ก็แม่นครับเขาเอาไว้
โอ้แม่นเนาะ
มัน
นี่แล้วสนใจแต่ข้าวจี่
แค่เขาว่างกันเลยก็ไปวางมา
ข้าวจี่นี่หอมๆเด้อข้าวจี่โบราณ10 บาท10 บาทครับ
นั่นไงดูนั่นทำอย่างนั้นแหละนั่นทำอย่างนั้นแหละ
พี่น้องอยากกินเด้อตลาดห้วยผึ้งครับเด้อย่างมาแรงมาเลยบ่ผิดหวังครับ ทางด้านหน้าตลาดเด้อครับเด้อมองรถจอดกองกันอีเล่เนี่ยเด้อ <laughs> มันข้าวจี่สิอยู่นี่เด้อ ไข่ก็มีครับไข่ของพ่อเด้อนี่ไข่ไข่ไข่ ไข่ไข่ไข่โอ้ยไข่เป็ด ไข่เป็ดถาดเท่าไหร่พ่อเนี่ย 150 บาท30 ลูกเนาะ ถือว่าไม่แพงนะครับ ยุคนี้ก็ไม่แพง
แป๋วคนแรกเลยเพราะว่า
ไม่แพงไม่แพง อ้าวขนมนางเด็กก็มีเด้อด้านนี้เด้อ อันนี้เจ็บร้านเหรอโว้นี่
ค่ะสวัสดีค่ะป้าเผา
โอ้หวัดดีครับหวัดดีครับ
สวัสดีค่ะ
ราชาปลาเผา 0934145988 อยากกินปลาเผา
แต่ปลาตอนนี้ปลาหมดแล้วนะคะบนเตาถูกจองไว้หมดแล้วค่ะ
อยากกินปลาเผามาเบอร์นี่เลยแต่วันนี้หมดแล้ว
จ้าลูกค้าจองไว้หมดแล้ว
จองไว้หมดแล้วนี่เด้อนี่เด้อโอ้ยนี่นี่นี่ครับจองหมดแล้วหมดแล้วมื้อนี้เนาะ
ได้ค่ะ
พี่น้องอยากได้ก็โทรมาก่อนก็ได้
ที่เตาอ่ะปลา
ฮะ
นู่นนะคะปลาอยู่บนเตานะ
โอ้นี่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 โอ้แต่ว่าหมดแล้ว
หมดแล้วครับถูกจ้องหมดแล้ว
หมดแล้วจองหมดแล้วเด้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9ตัวนี่หมดแล้ว
ที่โทรมาสั่งใช่ไหม อ๋อโอเคจากโทรมาสั่งจากกาฬสินธุ์180หนึ่งชุด
หมดแล้ว ชุดละเท่าไหร่ครับ
อันนี้จะเป็นชุดใหญ่180 ครับ
โอ้ชุดใหญ่ 180มี
ใช่ครับ
มี 150
ชุดเล็กบ่
ชุดเล็กนี้ 150
170 180
150 170
อันนี้150 170 108ทั้งหมดเลย
150 170 โอ้อันนี้ตัวนี้เล็กที่สุดคือ 150ตัวนี้170
ตามไซส์ตามน้ำหนัก ใช่ครับ จะ108ครับ
โอ้ตัวใหญ่180เนาะ
ใช่ครับ
ใหญ่สุดเด้อ
อันนี้107
โอ้170เอา พี่น้องต้องโทรสั่งเลยสิหมดก่อนได้เด้อ0934145988ราชาปลาเผา ชนนิยมจากบ้านกุดบอดได้นี่
อ่ะ
ครับแมนยู
แล้วทำไมพ่อรู้อ่ะ
เอาพ่อ
<laughs> บ้านกุดบอดนะครับเด้อแต่ว่ามาขายอยู่ตลาดห้วยผึ้ง
ครับแมน
ทำไมพ่อรู้ว่าชนนิยมอยู่บ้านกูบอก
<laughs> นี่เด้ทั้งหลังนี่ จำได้แล้วไป
ขนมจีนหมด ใช่ใช่ขอโทษที
อันนี้เขาจองหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้
มันเป็นไข่
ขายดีเลยครับเด้อเอาพี่น้อยจะกินเบอร์นี่ละเบอร์นี่ละเด้อ นี่ครับแม่ค้า
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พ่อค้ากำลังย่างเด้อตลาดห้วยผึ้งนะครับเด้อเริ่มจะจักโมง
เปิด10 โมงค่ะ
โอ้10 โมง
10 โมงจะได้ทานปลามา11 โมง10 โมง11 โมงค่ะใช่
โอ้ 11 โมงนี่กินได้แล้วเพราะว่า 4 โมงเริ่มย่าง
ใช่ ใช่
เอา
ลูกค้าจองไว้ก็จะได้ไงคะลูกค้า
จองเด้อโทรถามมึงได้ในป่าเด้อขายดีเด้อ ขายดีขายดีครับเอาราชาปลาเผาครับ ขอบคุณหลายครับเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขายดีมากขายดีมากปลาเผานะครับ โอ้ยเดี๋ยวไปได้พ่อเลยเหลืองแล้วบ่บาดนี่
ครับเหลืองแล้วเหลืองแล้ว
โอ้ยเหลืองแล้วเหลืองแล้วนี่เหลืองเหลืองนะครับเด้อป้าด
เหลืองแล้วเหลืองแล้ว
อันนี้บ่
ไข่ไม่มีการย้อย
ครับไม่มีย้อย
<laughs> ไม่มีการย้อยเพราะว่าเป็นไข่เป็ดอย่างดีแต่อร่อย10
ครับตีเอาฟอง
บาทเท่านั้น สีว่างสีบดท่านเลยนะครับเด้อนี่เพิ่นจะเอาไปก่อน ว่างปั๊บกับใบปั๊บไปเลยเด้อเพราะว่าขายดีครับเป็นเกากี้โบราณ <laughs> นี่หอมหอมเด้อ อ้าว10 บาทเท่านั้นเนาะแม่เนาะ
อ่า
จ้า
เอา10 บาทเด้อนี่เอาคุณแม่คุณพ่อเพิ่น นี่ครับ หมดได้ครับเด้อมาท่านกับท่านได้ข้าวจีนี่ โอ้ยอันนี้เป็นน้ำเต้าหู้เด้อนี่เด้อ โอ้เต้าหู้ขายแต่จังโมงล่ะเต้าหู้นี่
บ่าย 2ครับ
บ่ายสอง ขายไปถึงกี่ทุ่ม
ทุ่มหนึ่งครับ
โอ้ทุ่มหนึ่งเด้อน้ำเต้าหู้นะครับเด้อมีทุนแนวเนาะ แม่นหยังในหลานนี่นึง
นั้นเป็นชาเขียวนม
โอ้ชาเขียวมีหมดเนาะ โอ้นี่เด้อนี่ เต้าหู้ทรงเครื่อง นี่นะครับตามราคานี่เด้อเต้าหวยสด เอามีหมดอยู่นี่เด้อ10 บาทเท่านั้น ปลาตั้งโก5 บาท ถูกตัวนี้เนาะเอาอยากกินอยู่ตลาดห้วยผึ้งนี่ละมาเลยนะครับเด้อ ขอบคุณหลายครับ
ไปรีวิวมันไว้
อันนี้แม่นหยังก่อนนี่
อันนี้ ปลาท่องโกใส่นม
โอ้ปลาตั้งโกใส่นมเนาะโอ้นมเย็นนะครับเด้อเต้าหู้นะครับเด้อนี่ละตามป้ายนี่ละมีหมดละอยู่นี่เด้อ10 บาท10 บาทถูกๆเลยขอบคุณหลายครับ
อยู่นี่ก็อยู่กับแฟนมาอยู่3 ปีแล้ว ใช่
แล้วเขาก็มีคนใหม่ยัง
อ๋อมันก็มีหลายคน <laughs> คนเจ้าชู้เนาะ
อาหารไทยอาหารปักษ์ใต้
จ้ะ แซ่บแซ่บแล้วจ้ะ
โอ้ร้านกับข้าวอร่อยอร่อยอาหารไทย อาหารปักษ์ใต้ ตลาดห้วยผึ้งนะครับเริ่มจากโมงแม่
อ่า
ของแม่เริ่มจากโมง
เอาเริ่มตั้งแต่บ่าย 2ค่ะ
โอ้บ่ายสอง
จ้ะ
ถึงประมาณสัก
2 ทุ่ม
2 ทุ่มเนาะของแม่เนาะ
จ้าจ้า
เอาอาหารไทยอาหารปักษ์ใต้ได้หายากได้อาหารปักษ์ใต้บ้านเฮาเนาะ
ใช่ใช่
นี่คุณแม่ได้เฮ็ดนี่พี่น้องอยากกินตลาดห้วยผึ้งนะครับเด้อจากบ่ายสองเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
บ่ายสองถึง2 ทุ่มเนาะพี่น้องมาเลยเด้อ
ราคาถูกถูก
ราคาถูกๆกี่บาทแม่
30 บาท
แม่ถูกๆ30 บาทพี่น้องเอาไป
จ้ะ
ใส่ถ้วยกินได้ง่ายๆเลยอยู่บ้านเด้อนี่เอามีหมดอยู่นี่เด้อ
จ้ะ
พี่น้องอยากกินอาหารปักษ์ใต้เด้อครับอาหารไทย
จ้า
แม่ออกได้เนาะ
จ้าได้ค่ะ
มาหาคุณแม่เลยเด้อที่ตลาดห้วยผึ้ง
จ้า
อยู่ด้านหน้านี่แหละครับเด้อมองรถจอดกองอีเหลี่ยอยู่เนาะ <laughs> นี่มาเลยอาหาร ไทยกับอาหารปักษ์ใต้มีที่เดียวในตลาดห้วยผึ้ง
จ้า จ้ามีที่เดียว
อาหารปักษ์ใต้ หายาก
จ้า
อาหารปักษ์ใต้เด้อมาหาแม่ได้อยากกิน30 บาทครับ ก็ต้องไปเฮ็ดยุ่งยากครับพี่น้องมาหาแม่ได้กินเลยนี่เด้อถุงละ30 บาทเท่านั้นเด้อ นี่ครับผมสนใจอาหารปักษ์ใต้ เพราะว่าหายากในอีสานเราเนาะ
จ้า
แม่เป็นคนใต้บอก
คนเพชรบูรณ์จ้ะ
โอ้เพชรบูรณ์นะครับ
แต่ก่อนจะขายอยู่ในห้างจ้ะห้างบิ๊กซี
โอ้ขายอยู่ในห้างบิ๊กซี
ใช่ ทีนี้มันสู้เปอร์เซ็นต์เขาไม่ไหว
โอ้ครับครับ ก็เอามาตลาดห้วยผึ้งเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้า
ตลาดห้วยผึ้งตอนเย็นนะครับเด้อ
จ้า
เอาขายดีนะแม่เด้อ
จ้าขอบคุณค่ะจ้า
ขอบคุณหลายเด้อ แม่ฝากเบอร์โทรผมบ่
เบอร์โทรบอก
หาแล้วเสียเพิ่นโทรมาถามมาอย่าง
เบอร์โทรจำไม่ได้
โอ้จำไม่ได้แม่ใช้ระบบกดอยู่
<laughs> ใช้ระบบไม่ค่อยจำอะนะเบอร์โทรจ้า
<laughs> ผมไม่ค่อยจำขอบคุณครับว่าเป็นอย่างครับ
จ้า
ข้าวขาหมูครับข้าวขาหมู โอ้เป็นตาแซ่บครับผม แซ่บเนาะ
ขาหมูค่ะ
<laughs> ข้าวขาหมูเด้อ
ค่ะอันนี้เป็นขาหมูค่ะ
ครับ ออกได้ไหม
ค่ะ
ออกได้ไหม ไม่ออกเนาะ
ไม่ค่ะ
เอาแต่นี่แหละข้าวขาหมูนะครับเด้อ
ค่ะ
ขายยังไงเลยครับข้าวขาหมู
อ๋อค่ะอันนี้เป็นพะโล้ขาหมู50 บาทค่ะ
โอ้พะโล้ขาหมู50 บาท
ค่ะใช่ค่ะ
พะโล้ขาหมูเนาะ
ค่ะพะโล้ขาหมู
50 บาทเลยครับเด้อ
ค่ะอันนี้ก็เป็นคากิอันนี้ก็เป็นต้มหูหมูค่ะ
50 บาท
50 บาท
โอ้ถูกๆเลยครับเด้อ50 บาทโอ้เป็นแต่แซ่บหมูเนาะ
แซ่บค่ะหูหมู
เอาอยู่ตลาดห้วยผึ้งนี่เด้อ
ค่ะ
เอามาเลยครับจากบ่าย 2ฮอด2 ทุ่มเนาะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
เอามาเลยครับมาเลยมาเลย เอาด้านหน้าตลาดนะครับเด้อสิเห็นรถจอดกองอีเล่นี่แหละมาเลย เลาะทางด้านหน้าทุกวันมื้อนี่ เลาะด้านหน้าก่อนอันนี้เป็นลูกชิ้น แม่ลูกชิ้นป่ะครับ
จ้าลูกชิ้นจ้าลูกชิ้นไก่ทอดจ้า
ลู กชิ้นไก่ทอดเนาะ
จ้าลูกชิ้นไก่
อยู่ด้านหน้าตลาดเนาะแม่เนาะ
ค่ะอยู่ด้าน
อยากกินมาเลยทางนี้ละ
แม่นค่ะเข้ามาเลยค่ะเชิญเข้ามาเลยค่ะ
เป็นลูกชิ้นไก่ทอด เริ่มแต่กี่โมงแม่
อันนี้เริ่มตั้งแต่8 โมงเช้าค่ะ
โอ้ตั้งแต่8 โมงเช้าเลยแสดงว่าหมดวันเลย
ค่ะ <laughs> ก็บางวันก็หมดเลยบางวันก็ค่ำ
หมดวันแล้วก็ถึง2
แล้วแต่
ทุ่มหมดแม่บอก
จ้า
โอ้พี่น้อยอยากกินเด้อนี่ไก่ทอดเด้อมีหมดอยู่นี่เด้อ มีอย่างเดียวกับแม่
เชิญค่ะเชิญมาแวะเลยค่ะมีไก่ทอดมีลูกชิ้นทอด
อยู่ด้านหน้าตลาดนี่เนาะ
มีหน้าตามีหนังไก่
หนังไก่
หนังไก่ก็หมดแล้วค่ะขายหมดแล้ว
อันนี้เป็น
หนังไก่ไส้ไก่หมดแล้ว
เท้าไก่ตีนไก่แหละเนาะบ้านเนาะ <laughs> ตีนไก่แซ่บได้ตีนไก่ทอดนี่เนาะ
ตีนไก่ปีกไก่ค่ะไก่ปีกค่ะ
เอาไปยำโอ้แซ่บ
แก้วดีกับยำได้อยู่
แซ่บดีกันยำได้ แม่ออกจากได้ปะ
อะ
ออกได้ปะ
ออกที่ไหนนะ
ออกได้ไหมออกคลิป
ได้ค่ะ
นี่นะคุณแม่มันเด้อ
ค่ะเชิญค่ะเชิญเชิญเลยค่ะ
โฆษณาเลยแม่โฆษณาเลย
ไก่ทอดอร่อยอร่อยค่ะ
ตลาดห้วยผึ้ง
ค่ะตลาดห้วยผึ้งค่ะ
8 โมงถึง 2 ทุ่ม
8 โมงเช้าถึง2 ทุ่มค่ะ
มาเลย
เชิญมาเลยค่ะค่ะ
ตีนไก่ทอด หนังไก่ทอด
มีหนังไก่มีไส้ไก่ทอดค่ะค่ะ
ไส้ไก่ทอด
โครงไก่น่องไก่สะโพกมีทุกอย่าง
มีหมด เริ่มแต่กี่บาทแม่
เริ่มไก่ทอดยังเป็นปีกถ้วยละ20ค่ะหนังก็ถ้วยละ20ค่ะ
โอ้ถ้วยละซาว ถ้วยละซาว 20 <laughs> ลูกชิ้นก็มีเด้อเอาของแม่เด้อ
ค่ะถ้วยละ20 บาท 20 ค่ะลูกชิ้นไม้ละ5ไม้ละ10ค่ะ
มาเลยเนาะตลาดห้วยผึ้งนี่เด้อ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ด้านนานานี่แล้วเนาะแม่เนาะ
แมนอยู่จ้า
มองรถจองกอดจอดกันกองไอเล่อยู่เดียวเนาะ
แมนค่ะ
<laughs> รถ
<laughs> มันจะหล่น <laughs> พี่จะหล่นจ้า
มีแต่รถ เอาขอบคุณหลายแม่เด้อ
ค่ะ ขอบคุณที่หลายค่ะ
ขอบคุณหลายครับ
ค่ะ ขอบคุณที่หลายที่
อันนี้เป็นเนื้อย่างนะครับเด้อเป็นเนื้อย่าง นี่แม่ช่องผม นี่เป็นเนื้อย่างนะครับเด้อเป็นเตาเนื้อย่างทางผีเด้อ กิโล150 บาทป่ะครับบอก
ค่ะโลร้อยค่ะ
โอ้เป็นเนื้อย่างเนาะ
ค่ะ
กิโลละ150 บาทได้ครับด้วยเนื้อย่างบุฟเฟ่ เจ๊พร
เจ๊พรค่ะ
โอ้เจ๊พร
ตะเกียบน้ำจิ้มน้ำซุปผักแถมจ้า
เอา เจ๊พร ห้วยน้ำจิ้มแซ่บด้วยเขาว่าเจ๊พร
ค่ะน้ำจิ้มแซ่บ
เป็นร้านเนื้อย่างดีเคยได้ยินคุณบอกอยู่ว่าเจ๊พรนี่เนื้อย่างอร่อยโอ้น
เนื้อย่างอร่อย
น้ำจิ้มอร่อยมาก
แมนค่ะ
เนื้อย่างขีดละ15 บาท100 โล 150เนาะ
โล150ค่ะ
ออกได้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
เบอร์นี่ครับเด้อเจ๊พรบ่ครับบ่
เจ๊พรเจ๊
เจ๊พร
พูดค่ะเจ๊พรอยู่คนค่ะนี่ลูกน้องค่ะ
โอ้เจ๊พร เออนี่นะครับแม่นหมดเนาะนี่เนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
พวกลูกชิ้นพวกหยังก็มีหมดเนาะ อันนี้เป็นถุงบ่ครับ
ลูกชิ้นหนังกรอบค่ะใช่ค่ะเป็นถุงค่ะ
โอ้ลูกชิ้นหนังกรอบเป็นถุงเนาะแต่ว่าด้านนี้เป็นกิโล
ใช่ค่ะเป็นกิโล
อันนี้เป็นถุงเนาะมีหมดเนาะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับลูกชิ้น
มีหนังกรอบมีฮอทดอกมีลูกชิ้น
เจ๊พรเนาะ
ค่ะ
โอ้ดีเบอร์เด้อเอาเบอร์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ศูนย์โอ้ยตาไว้นูมาได้ได้บ่เนี่ย เอา0891870862เด้อ เจ๊พรครับเจ๊พรเนื้อย่างพี่น้องจากโทรสืบถามหยังโทรมาได้เลย
ค่ะ
เบอร์นี่แหละเด้อเอา อันนี้คือด้านหน้านี่คือเป็นกิโลเนาะ อันนี้เอิ้นว่าเนื้อย่างเนาะ มีหมดเนาะนี่เนาะ ชุดเนื้อย่างมีหมด
มีหมดค่ะแถมฟรีค่ะ
พี่น้องอยากได้หยังเรียกเอาเลยกิโลละ150เนาะ นี่ครับ 0910601459นะครับเด้อ เอาพี่น้องอยากโทรมาสืบถามก่อนก็ได้หรือมาก็ได้ในตลาดห้วยผึ้ง นะครับเริ่มจะยังโมงครับ
เริ่มประมาณ7 โมงค่ะ
โอ้แต่เช้าเลยเนาะ7 โมงเช้าถึงกี่ทุ่มครับ
ค่ะ7 โมงถึง2 ทุ่มค่ะ2 ทุ่ม
2 ทุ่มเด้อ เอาพี่น้องอยากได้เนื้อย่างไปกินบ้านแซ่บๆของเจ๊พรน้ำจิ้มอร่อยๆเนาะ
ค่ะ
150 บาทเท่านั้นมาเลยตลาดห้วยผึ้งเด้อครับเด้ออยู่ด้านหน้านี่ล่ะเด้อ
50 บาท
ด้านหน้ามองรถจอดกองกันนี่เลยอยู่นี่แหละ <laughs> นี่แหละเด้อเอานี่ครับนี่ครับเอาเจ้าของเด้อเอาขอบคุณหลายครับเด้อครับขอบคุณหลายครับ <laughs> เอาคุณแบบมาโฆษณาเลย <laughs> ตลาดห้วยผึ้ง โอ้พวกป่าเพิ่นเมื่อหมดแล้ววะนี่เนาะ ป่านี่เมื่อหมดแล้วเนาะ ขายหมดแล้วว่าจะมาเบิ่งป่าอยู่นี่เนาะ50 บาทเป็นอย่างน้อยแดงๆ โอ้เป็นดักแด้50 บาทเด้ออันนี้เป็นปลาสลิด
ปลาสลิดบางบ่อ100
ปลาสลิดบางบ่อ100 เดียว นะครับ อันนี้เป็น ดักแด้เนาะ แม่นหมดบ่ครับอยู่แผงนี่ อ๋อปลาอย่างเดียวเนาะ โอ้ปลาผลิตภัณฑ์แบบป่านะครับพี่น้องได้เด้ออยู่ตลาดห้วยผึ้งนี่ละ อยู่ด้านหน้าตลาดเด้อครับเด้อด้านหน้าตลาดมองรถจอดได้หลายเนี่ย มาบ่ได้แล้วเนาะเดี๋ยวนี้มันค่ำแล้วเนาะแต่เว้นสิหลายเลย จะเยอะเลยเด้อมาอยู่นี่เด้อ น้องออกได้บ่ ออกคลิปได้ไหม ของได้ไหม
ได้ครับ
นี่ครับเจ้าของร้านเด้อ
ครับผม
เจ้าของร้านนี่พี่น้องอยากกินป่าเด้อตลาดห้วยผึ้งมาเลยเด้อ ตลาดห้วยผึ้งดีหมดเนาะสุแนวป่าเนาะ
มีทุกอย่างครับ
มีหยังได้ล่ะ
มีปลาหวานปลาขี้โก
ปลาหวาน
ปลาของกินเล่นครับพวกนี้จะเป็นของกินเล่นครับ
ของกินเล่นเนาะ
อันนี้หมูฝอยก็100ครับ
เริ่มจากกี่บาทครับ
100ครับ
เริ่มจาก100ขึ้นเนาะ100 เดียวเนาะ
ครับ
ถุงเป็นถุงเนาะ นี่ครับเจ้าของร้านน้องนะเบอร์โทรจากฝากไหมครับ
ครับ089ครับ
089
843
843
9642ครับ
9642
ครับ
อยากผลิตภัณฑ์ปลา
ครับผม
โทรมาเบอร์นี้เลยสอบถามได้
ครับ ครับ
นะครับ
แค่ของเดียวกับพวกอาหารทะเล
โอ้ อันเดียวกัน
อันเดียวกันทุกร้านเลย
โอ้อันนี้เป็นอันเดียวกันเนาะเบอร์นี่แหละเนาะ
ครับเบอร์นี้เลย
อยากได้อาหารทะเล120 บาทอันนี้เขาเรียกว่า
ทางปลาหมึกครับ
คางปลาหมึก120 บาทเด้อ นี่ครับนี่ละประเภทนี้เด้อ ร้านนี่ละนี่ละเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนี่ละเด้อของน้องคนเด้ออยากได้
ครับ
มาเลยมาเลย สแกนก็ได้
ครับรับสแกนครับ
ไม่รับเงินสด
รับเงินสดด้วยครับสแกนด้วย
รับเงินสดสแกนก็ได้โอ้สะดวกสบายเลย
ครับผมได้ทุกช่องทางครับ
สะดวกสบายเด้อพี่น้องบ่มีเงินก็มาได้ครับ สแกนเอา
สแกนนะครับ
<laughs> สแกนนะง่ายๆครับสบายแล้วซุมื้อนี้เนาะ
ครับ
ซุมื้อนี้เขาบ่ถือเงินกันแล้วเด้อ
แน่ครับ
โอ้นะครับอันนี้ประเภททะเลเด้อเจ้าเดียวกันเด้อกับน้องเพิ่น อันนี้น้องผู้ชายเด้ออันนี้น้องผู้หญิงเด้อครับเด้อ
ลูกน้องค่ะนั่นแก
อันนี้เท่าแก่เนาะ อันนี้เป็น
เป็นลูกน้องค่ะ
โอ้ เป็นผู้ขาย <laughs> โอ้เป็นแต่แซ่บเปิดมือกันมีเนาะโอ้อาหารทะเลเด้อ ตลาดห้วยผึ้งครับตลาดห้วยผึ้ง <laughs> เอามาเลยตลาดห้วยผึ้งโอ้ยหอยแครงใน180เป็นตาแซ่บเนาะ หอยแมลงภู่ก็มีนะครับเด้อ หอยแมลงภู่ก็มี นะครับรับเงินสดแต่ไม่มีเงินสดสแกน <laughs> สแกนได้ สะดวกสบาย5 บาทก็สแกนได้ <laughs> สบายเลยซื้อมือเนี่ยเนาะ น้ำจิ้มมีพร้อมเด้อเอาจับได้ เบอร์โทรเบอร์นี้ล่ะเด้ออยู่ใต้คลิปนี่ล่ะเด้อของ เฒ่าแก่เพิ่นนะครับพี่น้องได้อยู่ตลาดห้วยผึ้งครับอยู่ด้านหน้าตลาดครับ มองรถจอดได้หลายแหละกองเอเลี่ยอยู่รถน่ะเด้อ ทางนี้มันหยังเนี่ย ปลาสดบ่ครับ ปลาสดบ่ครับ โอ้ยคือตัวใหญ่ปลาคอก็บางใหญ่เลย
ก็บ่ได้สูบหลายปี เลยตัวใหญ่
พอโปอยู่ในสา <laughs> บ่ได้สูบหลายปี
2 ปีปลา2 ปี
ปลา2 ปีเนาะปลาคอใหญ่เลย อันนี้เป็นปลาสดนะแม่นี่เนาะ
ค่ะ
นี่ครับตัวใหญ่
โลเท่าไหร่คะ
160จ้ะ
จักโลละตัวนี้
ตัวนี้2 โลขีดจ้ะ
2 โล 1 ขีดเนาะ
คั่วให้ก็ได้ เอาน้ำ150ก็ได้
ว้าตัว
315 บาท
ไม่ใช่ปลา
ปลา2 ปี
ปลาสาหนอง
ปลา2 ปีบ่ได้สาจักเทื่อ
ปลา2 ปีจ้ะตรงนี้ปลาดุกมันตัวใหญ่
ใหญ่ น้องนี่บ่ได้สาเด้อ
เอาน้ำ315 บาท
กิโล 150กำลังต่อรองเด้อครับเอาแม่เพิ่นมาซื้อแล้ว
โลละ 150ลดให้พิเศษจ้ะ
300บ่ได้บ่
กำลังต่อรองกันอยู่ ปลาครับปลาสดปลาสด
ซื้อไปละสี่โต ก็บ่ได้ใหญ่ซ้ำนี่ดอก
ตัวอ้วนดีค่ะตัวอ้วน
จ้ะมันปวดมันไงปลาสองปีเลยก็จังได้กิน
ใหญ่เด้อ โอ้นี่ถือว่าใหญ่เด้อเนี่ยคุณ <laughs> เอา ซื้อขายกันแล้วเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายแม่เด้อ
จ้า
มีทุกมื้อบ่บ่เป็นหยังเกี่ยวแต่ปลาเด้อเอาซื้อขายกันแล้วครับกิโลเท่าไหร่ก็แม่นี่
300กว่า
บ่กิโลละ
ขาย150จ้ะ
โอ้ 150เอาขอบคุณหลายแม่เด้อ
ตัวนี้ จ้ะ
แผนกปลาครับอยู่นี่เด้อปลาสดปลาสด อันนี้ก็สิเป็นพวก ผักพวกหยังเด้อครับอยู่ทางในนี่เด้อ เป็นผักเป็นอะไรล่ะทางด้านนี้เด้อ เป็นตลาดผักแหละครับพี่น้องได้ก็มาทางในนี่แหละทางในตลาดเบิดครับนี่มาทุกแนวอยู่นี่ ตลาด ขายส่งขายปลีกอันนี้เป็น เขียงเนื้อนะครับพี่น้องครับเนี่ย อันนี้เป็นร้านของชำเนาะแม่เนาะ มีหมดทุกแนวเนาะของชำเนาะ โอ้มีหมดเลยน้ำปูน้ำปลา เอาทางในด้วยกันนี่ทางในตลาดที่เป็น พวก ผักเด้อพวกผักพวกหยังหลายๆนี่แหละ ขายดีแล้วครับ <laughs> กะหล่ำก็ยังเป็นพวกผักครับทางนี้เด้อ เอาผมพาพี่น้องมาเบิ่งทางพี่โอ้คือสิหมดแล้วครับเป็นตลาดไหว้แล้ว เอาตลาดห้วยผึ้งกับพาพี่น้องเบิ่งเด้อครับมื้อนี้เด้อวันที่29พฤศจิกายนนะครับ2565ครับกับพาพี่น้องรอเบิ่ง ด้านในเป็นพวกผักพวกหยังกะเพิ่นเปิดเพลงนะครับก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งปานใดนะครับ เอาพี่น้องเบิ่งแล้วนะครับจังใดก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ นะครับกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจ ให้นำเลยนะครับเด้อขอกำลังใจพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ